อันนี้คือตอนที่โรนัลโดนั้นได้เป็นพรีเซนเตอร์ถ่ายโฆษณานะครับ
อ๋อเตะก้อนอิฐ
มีหลากหลายโฆษณาที่เขาได้เล่น
ลิฟิโก้บอกว่าฮ่าโอ้ยโอ้ยวันนั้นผมไปดูบักโรนัลโดมันซ้อมนะโอ้ยมันเลียนแบบผม เนี่ย มันผมว่ามันยังอ่อนในจังหวะเนี้ยมัน มันพยายามล็อกหลบแล้วมันก็เหยียบขี้หมานะมันโอ้มันบอกว่ามันเหม็น
เออสำหรับผมผมดีใจมากครับที่ผมได้มีโอกาส สวมเสื้อเบอร์เจ็ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งผมคิดว่า คงไม่มีโอกาสได้มาใส่เสื้อหมายเลขเจ็ดของ เบอร์ที่เป็นตำนานของแมนยูอย่างนี้ง่ายๆนะครับ นี่คือจังหวะที่โรนัลโดนั้นสร้างชื่อกับแมนยูไนเต็ดมาเยอะแยะครับ จังหวะที่จัดดูครับจังหวะสังขาหลอก
ครับให้ไปทางซ้าย กระชากไปใส่เป็น เอาให้เขา
เออเป็นจังหวะที่ผมประทับใจนะแต่ว่า มัน มันก็เป็นเกมที่ ทำให้แมนยูไนเต็ดนั้นคว้าชัยชนะได้ผมก็ดีใจที่มีส่วนร่วม สำหรับเอเย่นต์ของเขาจอร์จเมนเดสนั้นก็พยายามโทรศัพท์ ไปบอกเขาว่า
ฮะโรนัลโดวันนี้มันสิกินตำซั่วและตำแตง ให้กูกินตำซั่ว บอกทางโทรศัพท์ก็ได้ว่าต้องมาบอกทางหนังสือพิมพ์หรอก อ่าตกลงเอาตำซั่วมา ฮะ สิได้ซื้อไว้ถ่า บักเบอร์เจ็ดนี่บักขาตำนานโรนัลโด ถ่ายรูป ลำซ้ำ อ่า เมื่อนั้นผมไปกินตำซั่วกับมันมันเขาให้รางวัล Play of the Year จะให้มาหาชีแตกมันนั่งกินตำซั่วซื้อ นะ เตะบอลเพราะสนั่นละโรนัลโดว่ามีอย่างหรอก
และนี่คือสภาพของบ้านของโรนัลโดซึ่งพอเขามีตังค์แล้วเขาก็ซื้อมา และย้ายมาอยู่ที่นี่
มีสนามให้ โดดน้ำเล่นเย็นสบาย โอ้โหเย็นหำเว้ย
อันนี้คือโรงหนังส่วนตัวของบ้านของโรนัลโดนะ ซึ่งจอห์นเมนเดสก็อธิบายให้ฟังแต่ละที่ว่าเป็นยังไงและก็คือรถหรูของเขามีทั้งเบลลี่และบุกินี่ เฟอร์รี่นะครับ ก็มีเยอะแยะมากมาย
เย็นไอ้ไอ้เฮาวางไหนหมดแรงเฮาฮะ เบิ่งหมอลำบ่ โอ้โอ้ว่าจะไปเบิ่งวงแคทไหมโอ้ย อุ้ยมีนัดกับพี่แบงค์ โอ้โอ้โอ้บักได้ตดแนะนำโอ้เมนโอ้ย โอ้ย ส่งผมนี่ นานยาว คือเย็นหำไว้ ไว้ตู้อบยัดเข้ามาเบิ่ง อ้าวมาตีเทนนิสกันจักหน่อย อ่าให้มันแบบนี้มันบ่ถูกต้องเนี่ย เอาไหนล่ะตาละสิบบาทเนาะโอเคปะมา ให้ครับ โอ้ย โอ้ยเริ่มเซ็งแล้วเว้ย ตีเทนนิสกับนักฟุตบอลนี่มันสัวนะบักห่า อ้าวมึงจะอยู่ทั้งบุตรที่ล่ะ เฮ้ย เมื่อย เฮ้ย เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าได้แต้ม เฮ้ย ให้เมื่อยครับ มันนี่เล่นมันโยกหลอกผม มันนี่มันโยกหลอกผมไหมเลี้ยงไปเลี้ยงมาปั่นฟุตบอลเงี้ยเต็มหนาอยู่โอ้เป็นขี้เต้าทวนๆ